น่าจะเดือดครับคู่นี้แค่เคลียร์ตรงนี้ยังไม่ลงตัวผมเดือดแน่ในน้ำ <laughs> เฮ้ย มีช็อตหวาดเสียว โอ้โห เพิ่งแข่งเองบอกให้ โอ้โหเติมแล้วขวาเติมวิ่งตรงพี่ไดมาดีเลยพี่ไดจะเจอพี่ภาคหลบไปหนึ่งพี่ภาคโอ้โหใจ เรียบร้อยบอลโต้พี่เต้มาแล้ว
3-2
พี่เต้ให้ไปที่พี่แน็ก พี่แน็กจะไม่ยัดพี่เติ้งโอ้ยขาซ้ายแย่งขาขวา เอ้ย ขาซ้ายมันขาซ้ายเร็วไปหน่อย โยกไปที่พี่เอ้าพี่เวหลบพี่เจนไม่หลงโอ้มีนอนด้วย
นอนอยู่ข้างหน้าด้วย
โอ้นอนจากข้างหน้าด้วยฉีกกดทุกลีกลาลิกาสเปน
ระวังท้ายทอยระวังท้ายทอ้ย
โอ หลับเอาได้เลยนะพี่นะ โอ้ยเรียบร้อยสองจังหวะ <laughs> กำแพงก็นอนรอแล้ว <laughs> นี่มัน27 28แล้วเหรอเนี่ย โอ้ยจาน โอ้ย VR ครับกล้องตรงนี้เลยตรงนี้เลยครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยมือบนด้วย มันเขาน้ำแข็งครับพี่ ต้องน้ำแข็งเลย เฮ้ยพี่เอ้ยพี่บอลได้อยู่พี่บอลยังพี่เวยังไม่ยิงอีกป้ออยู่เฮ้ยโอ้ พี่บีครับโอ้ ป้อจนได้ยิงครับโอ้1-1เข้าไปแล้ว อะไร <laughs> โยงไม่ใช่พี่เรืองโยนขึ้นมาให้พี่แน็ก พี่โยง พี่เจนลากขึ้นมาให้พี่เต้เกี่ยวไว้ได้ให้ตามน้ำมาที่พี่เจนกลับคัดแบ็กพี่เต้ขวาหรือเปล่าซ้ายเข้าขวา ยังหลบยันหน้าประตูหลบทั้งประตูอ้าวเอ้ยโอ้ย ว่าจะหลบเข้าโกไปแล้ว ลูกนี้ โยนพี่ ให้ที่พี่ตุ้ง เอ้าโอ้โหหวานหวานเลย หลอกหนึ่งจังหวะเป็นผมเลี้ยงอ่ะ ผมเลี้ยงเขา
เป็นผมเลี้ยง
ผมเลี้ยงเข้าเหมือนเมสซี่เจเลยอ่ะ เฮ้ยจานหมดเร็วโอ้โหหมดเวลาครับ3-1ครับวันนี้บีโดนไป